สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกท่าน มาดูมาชมนะครับ ขึ้นไปชมห้อง ลับนะครับของ อดีตหลวงปู่เณรคำนะครับ วัดนี้นะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ FC หลายๆคนนะครับเรียกร้องนะครับว่าอยากจะ เข้าไปชม อดีตห้องนะครับ ห้องอดีตของหลวงปู่เณรคำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ จะพา ชมทุกซอกทุกมุมนะครับ ด้านข้างๆตรงนั้นนะครับ ก็คือห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งร้างไว้นะครับ มีคนเอาเหล็กมากั้นไว้นะครับ ไม่ให้รถใหญ่เข้าไปนะครับ ไม่ทราบว่า เขามากั้น ด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือพระแก้วมรกตนะครับองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ที่อดีตหลวงปู่เณรคำนะครับระดมทุนนะครับ โดยมีพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่มีใจศรัทธานะครับ บริจาคมานะครับ ค่าก่อสร้างก็น่าจะประมาณหลายร้อยล้านอยู่นะครับ ตามข่าวนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ ตู้รับบริจาคนะครับ มากองรวมกันไว้ตรงนี้นะครับ เป็นตู้เซฟนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นตู้เซฟนะครับ เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ พวกเก้าอี้พวก อะไรนะครับ พวกโต๊ะอะไรนะครับ ก็มากองไว้ตรงนี้นะครับ กองรวมกันไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือห้องสำหรับขายพระเครื่องในสมัยนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือศาลาการประเรียนนะครับ เหมือนจะมีพระอยู่นะครับ แต่ก็ ผมไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูที่ชั้นหนึ่งนะครับ ว่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ ชั้นหนึ่งนี้นะครับก็ จะเป็นสีเขียวนะครับ โดยหินที่นำมาตกแต่ง ที่เสา นะครับ ก็จะเป็นทาสีเหลืองสีเขียวนะครับ พรมนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ทั้งห้องเลยนะครับ เดี๋ยว พาทุกท่านไปดูชั้นสองนะครับ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ชั้น2นะครับจะมีหลายห้อง นอนนะครับ ประมาณ 4-5 ห้องนะครับ กระเบื้องนะครับก็แตกหมดแล้วนะครับ แอร์ก็มีการถอดออกไปนะครับตั้งนานแล้วไม่รู้ว่าใครถอดไป นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องเก็บ ของนะครับเป็นพวกหนังสือ หรือว่า สบงจีวรอะไรต่างๆเยอะมากนะครับห้องนี้ครับ แล้วก็มี ตู้บริจาคนะครับก็อยู่ห้องนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปดูชั้น 3 นะครับ คาดว่าจะเป็นห้องของ อดีตหลวงปู่เณรคำ ผู้โด่งดังนะครับ ไม่ค่อยมีคนขึ้นไปนะครับ มีขี้นกเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ สำหรับชั้น 3 นี้นะครับ ห้องนี้นะครับจัดว่าหรูเลยนะครับ เพราะว่าอยู่ชั้นบนสุดนะครับ มีระเบียง สูดอากาศ นะครับ รอบๆ ตอนนี้นะครับก็มีแต่นกนะครับ อยู่เต็มไปเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้อง ลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ